แฟนคลับฮือฮา อีดา ยอง โพสต์สตอรี่พร้อมแท็กหา หนุ่มหล่อกล้ามโต ยังคงอยู่ในกระแสของแฟนกีฬาวอลเลย์อย่างต่อเนื่องสำหรับอีดายอง มือเซตคนสวยชาวเกาหลีใต้ที่แม้ล่าสุดเธอจะได้สโมสรใหม่แล้วแต่ชีวิตส่วนตัวก็ยังดูไม่ราบรื่นนักโดยเฉพาะการจะกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง ล่าสุดอินสตาแกรม แอล อี อี ดี เอ เอ็ม เอ็กซ์ ของลูกยางสาวคนสวยได้เคลื่อนไหวทางสตอรี่ด้วยการลงคลิปความยาวเกือบหนึ่งนาทีปรากฏให้เห็นหมายเลข สิบสาม ริกกี้จอนหรือจอนซอกูซึ่งเป็นหนึ่งใน สามสิบหก คนสุดท้ายของการประกวดมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนลโคเรีย สองพันยี่สิบสาม โดยในสตอรี่ดังกล่าวอีดายองไม่ได้มีแคปชั่นประกอบใดๆมีเพียงแต่การแท็กหาอินสตาแกรมของฝ่ายชาย เอส อี โอ เค เค ยู เท่านั้นพร้อมอีโมติคอนรูปไฟลุกแสดงให้เห็นถึงความร้อนแรงของกล้ามเนื้อและซิกแพคสุดฟิตเฟิร์มตามคลิปนั่นเอง อย่างไรก็ดียังไม่มีความแน่ชัดว่ามือเซตวัย ยี่สิบหก ปีกับหนุ่มสุดฮอตมีความสัมพันธ์ในฐานะคนพิเศษหรือแค่เพื่อนเท่านั้นแต่แฟนคลับจำนวนไม่ต่างพากันสงสัยว่าหรือนี่อาจจะเป็นความรักครั้งใหม่ของอีดายองเนื่องจากที่ผ่านมาเจ้าตัวไม่ค่อยลงสตอรี่ถึงคนอื่นนอกจากเป็นรูปหรือคลิปตนเองและเพื่อนเพศหญิงเท่านั้น ทั้งนี้อีดายังอยู่ในช่วงพักผ่อนด้วยการกลับมาที่บ้านเกิดก่อนเตรียมลงเล่นให้กับทีมบอเลโรเลอก็องเน่ดีกรีแชมป์ลีกฝรั่งเศสสองสมัยล่าสุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้ต่อไปส่วนอีแจยองคู่แฝดที่เล่นตำแหน่งตัวตบทำคะแนนยังไม่มีสโมสรใดเซ็นสัญญาด้วยเนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บเรื้อรัง